สวัสดีครับ ผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีดพร้อมซองนะครับ ตัวนี้จะเป็นมีดโบวี่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นงานขึ้นรูปจากเหล็กสับเก้านะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมัน อบคืนไฟ สองชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นใบ หกจุดห้า นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ สี่ มิล ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ด้ามยาว สี่จุดห้า นะครับ เป็นไม้พยุงดำตัดทองนะครับ ตัวนี้จะเปิดขายพร้อมซองนะครับ เป็นซอง พี อี นะครับ พร้อมที่หนีบ เล่มนี้เปิดขายที่ เก้าร้อย รวมส่งนะครับ จากปกติราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ วันนี้ขาย เก้าร้อย รวมส่งนะครับ ท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ